คักบ่
ตำซั่วค่
หางหมูกรอบๆ
จ้
ะ
จ้ะแม่
า เบิ่งทุกคนนะ
แม่ค่ะว่าได้นอนกับบอกมาโลด
ให้เบิ่งแม่ๆเลย
ป๊าด
นอนอยู่นอนทับอยู่นอนทับ
สีตำบักหุ่ง
นี่แม่หางหมูเนี่ยแม่หางหมูรีบไปไหนนี่เมนูจะขายเฉพาะบ้านสวนพี่ลูกตาเท่านั้นหางหมูกรอบๆฟูฟูๆเบิ่งกระดาษเบิ่งนี่
ป้า เบิ่งเบิ่ง
อันเนี้ยสามหางสิบหางเนี่ยสามหางสิบหางน้อยๆนี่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 ป้าว่าเอานี่นี่สามหางสิบนี่ หางนี่หางละห้าบาทค่ะหางละห้าบาทเด้อมาเด้อแม่เด้อ
โอ้ ตั้งเด้อจ้ะแม่ค่ะออกตัวเองเลยนะคะ ตอนเนี้ยหางละ หางละ ใครไม่มีหางมาเติมหางที่นี่ค่ะ
กินมือ
คักบ่คักเมื่อนี่มาเจอแล้วนะคะ
แขกว่าแขก
ดอกไม้แดงนะคะ ดอกไม้แดงตามสบับค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนสองสีพี่น้องเอา
ปาด มันสองสีทั้งไหนล่ะตอนนี้มันหลายสีเพิ่มขึ้น
หางหมู หลายสีแล้ว ตอนนี้หลายสี มาแม่มา
เอาเอาตำ
เอาตำอย่างดีคะ
ตำเนี่ยตำตำซั่วขนมจีน
ตำซั่ว
เออ
ได้ค่ะเอาเผ็ดบ่ค่ะ
ได้เลยจ้า
เอากลางเอากลาง
เอากลางเนาะโอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวรอหนูหาหมองว่างก่อน
โอ้หากระดาษ นี่นี่เมียกระดาษอีหลามลูกของมา
วางนี่ก่อนก็ได้เนี่ย เออมันบ่เป็นหยังดอกอืม
จักบาทละลาบัดนี้ สิบห้าจ้ะแม่จ๋า
อันนี้พอปะคะ
เอาใส่อีกหน่อยนึง
ใส่
สิบห้าบาทจ้ะ
โอ้ มันหลายเกินเอากอก
เท่าไหร่โอ้สามสิบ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 ห้าเอาพี่เธออันข้าวเหนียวห้าบาทแต่ตำบักฮวงก็ขนมอันอันนั้นเนาะแม่เนาะสามสิบห้าจ้ะแม่จ๋า
จ้ะ เบิ่งทายยอมไม่ขาดเด้อบาทนี่
เฮ้ยเสียเสียเสีย
อันข้างบนหรือข้างล่างมันจะเฟียดก่อนกัน
เดี๋ยวนะแม่ไปเด้อ
ไว้
ให้เบิ่งดีๆ
อันใดมันสิเปียกก้อนกันเนาะ
อันนี้มันเศร้าอยู่มันยังวัน เพลงมาได้มาฉันเพลงมาเบียร์มานี่แม่เออต่ำแซ่บกว่านี้อีก
บอถ้าเพลงมาแล้วมันบ่มีเวลามาหากันตัว
เอาเจ
อืม
เออ ถ้าเพลงมาแล้วมันอยืนจุ่มไผจุ่มมันเกิน
แม่จ๋าซ่อนสอมอยู่หันนะแม่เด้
โอ้ย
อ กันเดี๋ยวแม่
โคตรพ่อเนาะ
แม่หางหมูกรอบๆแล้วนี่ เออโอ
อัน้นี้แม่มึงยกล้างให้หน่อย
ยมาเด้อ
จักสิกินหยังแน่ เดี๋ยวให้มันย่อยกลับขึ้นมาใหม่ได้บ่
ได้ค่ะ
งานช่วงนี้หลายบ่นี่
หลายค่ะ เดือนเดือนมิถุนาแห่งสิหลายค่ะบ่ได้มีมือพักเลย
เอ้าหูยินว่าอันมันมีมันมีนักร้องมาอีกบ่แม่นบ่มื้อใดบาดนี่ช่วงใด
มีค่ะมีเอ่อเดือนหกเนี่ยผู้ใดเฮ้อแต่ว่าหมอหนูน่ะไปเยอรมัน เดือนหกของหมอหนูไป
โอ้
แล้วก็วันที่สิบสามสิบสามมิถุนาใหม่พัชรีก้องห้วยไร่แล้วก็เบลถาคณิตค่ะ
อืม โอ้แม่นอยู่ดอก
ที่แมคเคอเรนนะคะ
ทำไมพัชรีมา <laughs> เออจะอยู่ได้ไหมแค่นั้น
แมน อืมแล้วหมอหนูก็ไปน้ำคนใหม่พัชรีจอยต่อยต่อยไป
อ๋อ
เยอรมันสองงานเอ้ยแม่ลูก
จ้ะ โอ้ยเนาะอาหารการกินนะคะ อีสานบ้านเราเป็น
แม่ซิมแม่ซิมแม่ซิม
หมายคือจะเป็นจังซั่นเนาะบาดเนาะ
แม่ซิมแม่ซิม อยากได้หวานได้สมได้เปรี้ยวได้เค็มอยากได้หยังบอกเลยค่ะอืม
กินหางหมูก่อน
เอาตำซั่วไม่ใช่เหรอเธอ
เอา
ไม่ใช่เหรอเธอ
เอานั่นตัวผ้าแม่ค่ะเว้า
นั่น เอาแล้วโป๊ะแตกแล้วแม่ค่ะเอา
แล้ว
หรือมันแต่เศร้าเกินไปบ่เหรอ
แม่ค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะ งานหลาย
เบิ่งทุกคนนะ
แม่ค่ะว่าได้นอนก็บอกมาโลด
นี่เบิ่งแม่ๆเด้อ
ปาด
นอนอยู่นอนทับอยู่นอนทับ
สีตำบักหุ่ง
นี่แม่หางหมูเนี่ยแม่หางหมูรีบไปไหนนี่เมนูจะขายเฉพาะบ้านสวนพี่ลูกตาเท่านั้นหางหมูกับกรอบฟูฟูเบิ่งจีด่าเบิ่งเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
อันนี้สามหางสิบหางน้อยๆนี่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 ป้าเอานี่นี่สามหางสิบนี่ หางนี่หางละห้าบาทค่ะหางละห้าบาทเด้อมาเด้อแม่เด้อ
โอ้ ตั้งเด้อจ้ะแม่ค่ะ ออกตัวเองเลยนะคะ ตอนเนี้ยหางละ หางละ ใครไม่มีหางมาเติมหางที่นี่ค่ะคักบ่
ตำซั่วค่
หางหมูกรอบๆ
จ้
ะ
จะแม่
า